ครับสวัสดีครับมาพบกับผมเซียนกบในช่องกบพาลุยครับผม วันนี้มาตามผึ้งมิมครับ มาตามผึ้งมิมไม่รู้ว่าจะมีไหมก็ เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับว่าจะมีไหมนี่เป็นป่าอ้อยครับผมป่าอ้อยทิวเดินตามทิวนี่แหละไปข้างหลังนี่แหละตามป่าอ้อยครับผม ไปไปลุยกันเลยครับ ครับเลาะมาเรื่อยครับผมผมมาเจอรังหนึ่งครับผม พอสมควรอยู่ครับ ใหญ่พอสมควรอยู่ นี่ครับรังผึ้ง แต่มันรู้สึกว่ามันกลมๆนะ เป็นยังเดี๋ยวลมควันดูก่อนครับผม เดี๋ยว ขอลมควันดูก่อนเนาะ ว่ามันมีน้ำหวานมีรังไหม โอเคครับแป๊บนึงครับ ครับอุปกรณ์พร้อมครับธูปหนึ่งดอกครับจุดเลยครับ ดูมืด ย้อนแสงนิดนึงนะครับเด้อ โอเคเรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปลงควนกันเลยครับ ครับผม สมควรเลยครับ ไหน ย้อนแสงนิดนึงนะครับอย่าว่ากันเด้อครับเด้อ โอ้ยรังสวยครับ อ่ากำลังสวยเลย น้ำหวานยังมองไม่เห็นครับเพราะมันอยู่สูงมัน สุดเอื้อมพอดีครับผม เอา เรียบร้อยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดแป๊บหนึ่งเนาะ เพราะว่าผมเอา ไม่มันไม่ถึงอ่ะ โอเคครับ ตัดแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับ ได้มาแล้วครับโอ้ดูน้ำหวานดู ปิดตาครับแม่ก็ยังไม่ทันได้เคลียร์หรอก แหมสุดยอดเลยครับ ดูรัง อ่ะเคลียร์แม่ออกนิดนึงครับ ครับรังก็ไม่ค่อยใหญ่แล้วครับแต่ว่าน้ำหวานโอ้โหสุดยอดครับ หมอปิดตาหมอหมดทุกรูครับ โอเค ขออนุญาตเก็บครับผม หลังแรกของวันนี้ครับ ครับเขาก็มากับเจออีกรังหนึ่งครับผม ดูโอ้ผมจะเอาได้ไหมนี่ดูในทาง มันรังมัน ผึ้ง นู่นรังครับผม แล้วผมต้องถางอีกนั่นเลยเดี๋ยว ขออนุญาตนะครับผมไม่ได้ถ่ายดูเนาะเดี๋ยว เอาออกมาแล้วยังไงจะถ่ายดูอีกทีนึงครับผม ครับ รังสองก็ได้มาแล้วครับ ที่น้อยแต่ว่าคุณภาพครับผม ดูน้ำหวานด้วย โอ้สุดยอดครับรังก็พอได้กิน สองสามคำครับผม รังไม่ใหญ่ โอเคครับขออนุญาตเก็บก่อนครับน้ำหวานเริ่มย่อยแล้วครับผม ครับครับมามองตามห้วยครับผม เจออีกครับผมนี่ อีกรังหนึ่งครับ อ่า นี่ดู ครับ เห็นไหม นี่ครับผม หัวน้ำหวานอุ้มๆเลยครับผม ขออนุญาตครับขออนุญาต ดมควันก่อนครับแป๊บนึงครับ ครับ เพิ่งมีแตกมาใส่ <laughs> โอเค โอ้หัวหวานปิดตาเลยครับ สวยงามครับผมดู หัวหวานปิดตาเลย อ่า สุดยอดครับ โอ้สุดยอดสุดยอด ที่มีแตกมาใส่หน่อยนึงครับผมหมุดเข้ามา ใส่ทูบดอกเดียวครับลองดูครับผม เทคนิคง่ายๆครับ ไม่ต้องกลัวไม้ป่าไม้นะครับ อ้าวขออนุญาตตัดเลยครับผม ตอนตัดไม่ได้ถ่ายดูเนาะเดี๋ยวมันจะนั่น มันไม่มีมือตั้งกล้องครับมือจับกล้องครับต้องจับรังผึ้งครับผม เป็นโทรศัพท์เนาะ ถึงจะยากนิดนึงโอเคครับขออนุญาต ตัดแป๊บนึงครับ ครับเรียบร้อยครับผม รังแล้วทำฝ่ามือเลยครับ รังกับพอได้กินขอบๆครับผม นี่ หัวน้ำหวาน สุดยอดครับ โอเคเดี๋ยวเก็บก่อนครับผม นี่เป็นรังที่รังที่สามครับ สวยงามครับ รังเจอรังไม่ค่อยใหญ่แต่ว่า หัวน้ำหวานใช้ได้ครับ เก็บครับ โอ้ นี่ครับ หาไปหามาครับไม่รู้เจอใครครับผมเดี๋ยวซูมให้ดูว่าใครนี่น่ะ โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวทางงานข้าจะบอกว่าละเวกเนี่ยมีมิมลังหนึ่ง นี่มันมันขามมาหากินดอกยาอยู่ฝั่งนี้ลังนึงอยู่ฝั่งนู้นแหละ
โอ้
กำลังดูอยู่
ครับผม
ลองหาดูดีดูละเวกนี่ยาวไปนู้นไปถึงรถไถนู่นแหละ
ผมจะบอกว่าผมเอาตรงนู้นลังนึงเมื่อกี้เนี่ย
โอ้
<laughs> โอ้
เอาแล้ว
โอเคนี่มาเจอพันผลครับผม
เอาคนละฝั่งไว้
คนละฝั่งหวยครับ
ไปไปไป
หาคนละฝั่งครับว้า จักมาเจอไง
ไปดู
ไปครับไปครับไปหากัน แม่มาปะ พานผล มาจากทางไหนครับเนี่ย
นี่แหละตามฟังมวยมานี่แหละได้มาลังนี่คือกัน
นะ ได้ครั้งหวยครั้งนึงคือกันเนี่ย
เออแต่นู้นได้ตั้งแต่ตอนที่เริ่มเข้ามาน่ะ
อ๋อ ครับนี่ผมก็มุดมุดดูผมว่าผมเห็นตัวมันบินอยู่แถวนี้นะผมเลยมุดดูก่อนโอเค ครับผมหาก่อน ครับครับมามาเจอพานผลครับผมนี่มาเจอเมื่อกี้ขับคลองครับยังไม่จะไม่จ้าจ้าครับนี่ไหนว่าได้มารังหนึ่งโอ
ดู
้
ขากันเนาะเราหากินปะกันนี่
ขักคันหากินปลากันเนี่ย โอ้กำลังปิดตาดีนะครับน้ำดีเนาะ
งานนี้ช่วงนี้
น้ำดีครับ
ให้แต่เจอเถอะดีทุกลัง
ให้ได้เจอ โอ้ โอเค
ไปไหนลังเดียวเลย
ผมโบยผมนำพันผลนะครับ
สามลังนะ
เซียน ลูกลูกศิษย์ครับลูกศิษย์ได้สามครับอาจารย์ได้ลังครับโอ้เดี๋ยว
<laughs> โอ้ แพ้แล้วแพ้แล้วดิ
แต่ <laughs> ยังไม่จบยังไม่จบโอเคเดี๋ยวไปหากันต่อครับ ครับพันผลล่องลังโอ้ว่ะ เห็นแม่กินแม่เดียวก็เฮ้อว่ะ
โอ้เห็นแม่เดียวก็ตามที่รังใดนะแน่นอน
เห็นแม่เดียวครับ โอ้
ถึงใหม่เลย
เจอครับ นะพึ่งใหม่นะ
ถึงกำลังเริ่มจิมาเกาะริมห้วยครับ
โอ้พึ่งกำลังเริ่ม
เอาง่ายดีรังนี้เสียดายยังไม่ติด
ยังไม่มีอะไรสักอย่างเลยครับ เดี๋ยวถ้า อีกจักอาทิตย์หนึ่งถ้าผ่านผลไม่มาแล้วผมจะมาชกครับ อันนี้ เดี๋ยวผ่านผลไปเรื่อยๆครับ
ดูครับเผื่อมีรังติดดาว
ให้ดู นี่ครับ ก็มาเจอป่าดาวเรืองครับผม เดินมาดูเห็นตัวกินครับนี่ บินบินนี่ นี่ครับ ตัวกิน ว่ามันต้องอยู่ป่า มันมีป่าอยู่ตรงนี้ครับ เอ๊ะมันอยู่ตรงไหนเนาะ
พรุ่งนี้ไม่เห็นนักเรียนก็
โอเค เดี๋ยวไป ดู เรื่อยๆครับผมเดี๋ยวดูตัวกินก่อนแป๊บนึง
เออ
ครับตามมาก็มาเจอครับผม มา ดูน้ำหวาน เดี๋ยวผมให้ดูคักๆครับ ฮึบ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 
เจอแล้วทุกคน ดอกดาวเรือง
นี่ครับ
รัง
นี่
ป่าดาวเรืองเลย
นี่ครับ
นะครับ
นี่ โอ้ย
ดูนี่
แตกมาใส่ครับแตกมาใส่ครับต้องถอยครับโอ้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 เต็มกล้องเลยครับ
เออ
โอ้ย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 
วนกัน
โอ้ย
เออจริงด้วย
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เต็มเต็มผมเลยครับ ใกล้โพดใกล้โพด หืม บินชนเลยครับ อ่าดู
มันเนาะ
แหมดูลายดูลายครับ
งามกันเลย
ได้ยังไงกับเซตคือเก่าแล้วครับ อ่ะจุดธูปแป๊บนึงครับ ครับจุดธูปเรียบร้อยครับเมื่อกี้บินใส่เดี๋ยวไม่รู้มันจะบินใส่อีกไหมไม่นะแม่ มันลามเลย
ยานเลยเนี่ย ดูแฮลังนี่ยานใส่เลย ให้โดนควันกันเลยเลย
สุดคนแล้วครับ
อีกทีอีก
อื
โอ้ผึ่งเก่าผึ่งตัวผู้
พึ่ง โอ้เดี๋ยวดูหัวหน้ามีไหม เดี๋ยวผมดูหัวหน้ากันครับ
น่ามีใหญ่แต่เหมือนจะไม่มีนะ
เหมือนไม่มีน้ำเลยครับเหมือนมันเป็นไอ้นั่นเกสรน่ะ
ถ้างั้นจงไว้เดี๋ยวเซียนเดี๋ยวมันก็ใส่น้ำ
เดี๋ยวดูคักๆก่อนครับเดี๋ยวดูคักๆก่อน
มันจะมีอยู่นิดหน่อย ผึ้งตัวผู้
โอ้มันเป็นเอเกส มันเป็นเอนั่นเกสรครับ ไม่เอาครับผม แม่ท่านนี่หัวน้ำหวานไม่ใช่หน่อยเลยเด้นี่
เนาะผึ้งตัวผู้มันทำหัวน้ำใหญ่
ครับผมหัวน้ำยังใหญ่เลยครับแต่ว่า มีแต่เกสรครับ เอาไม่เอาครับ ครับเข้ามาเจออีกรังหนึ่งครับ แต่ว่ารังไม่ค่อยใหญ่ครับ ไปถ่ายดูครับผม อืม อืมครับ เห็นไหม ซูมนิดนึงนี่ครับผม อ่ะเดี๋ยวจุดควนกันแป๊บนึงครับ ผมควรดู โอ้ยเหมือนจะไม่เป็นคือกันครับ ยังน้อยอยู่เลยครับ ไม่เป็นเลย เอาเอาไว้ก่อนครับผมเดี๋ยวค่อยมาดูกันครับรังนุ่นเนาะ พร้อมกันกับรังนุ่น ผึ่งใหม่ครับ ครับมาเจออีกรังครับผม
อยู่กันอย่างนี้เลย
อยู่กันใกล้ๆครับประมาณสัก ยี่สิบกว่าเมตรเนี่ยครับผม
เพิ่งเริ่มจับกลุ่มเลยนี่
นี่ครับ เป็นรังน้อยคนใหญ่ครับ เหมือนจะเอาไม่ได้กันนั่นแหละครับ
มีเลื่อยอยู่ดิ
มัน
โอ้มีน้ำอยู่เนี่ยเจนกบมาเดี๋ยวจะเลื่อยให้
อ๋อ
มีเลื่อยมีเลื่อย
มันมีน้ำไหมน่ะ
น่าจะมีนะมองเห็น
ไม่มีครับ
โอ้ไม่มี
ไม่มีน้ำครับผม
<laughs>
เอาไม่ได้ครับไม่มีน้ำ
ปล่อยไปก้อนไง
ปล่อยไว้ก่อนครับเดี๋ยวดูซูมให้ดูว่ามันไม่มีน้ำ
โอ้แต่มีดอกไม้มันจึงไม่ค่อยมี มันจะดอกเออตามเสือมันจะไม่
ครับไม่มีน้ำครับ เอา เอาไว้ก่อนครับพอดีแล้ว เก็บไว้ตรงนี้สีแล้วครับผมตรงนี้สีลังละ เดี๋ยวเจอกันครับรอบหลังครับ ครับวันนี้ก็ค่ำแล้วครับผม วันนี้มีธุระดาคือ เพื่อนจะเอาเมียครับ
ฮะ
<laughs> เพื่อนจะเอาเมีย
เนี่ย
ก็เลยจะต้องไปช่วยงานเพื่อนครับ เพื่อนให้ซองมา
งานแต่งงานแต่ง
งานแต่งบ้านหัวทำนบครับ อ่าก็เลย ค่ำด้วยพอได้อยู่แล้วครับ พันผลได้มาหนึ่งเนาะ
หนึ่งล่าง
หนึ่งลังผมได้มาสองสามลังครับผมได้มาสามลังแล้วเจอ เอาไม่ได้อีกสามสี่ลังครับ
อืม
ไม่บอกดอกว่าตรงไหน เดี๋ยวเขาจะรู้
<laughs> โอ้
<laughs> อืม
มีน้ำไหมดิ
อืม ตอนนี้ยังไม่มีน้ำ
ทิ้งไว้ก่อนเนาะ
ทิ้งไว้ก่อนครับ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับผมเซียนกบในกล่องชกในช่องกบพาลุยครับผมอาจจะติดคัดนิดนึงครับน้ำลายติดคอ <laughs> เออครับผ่านผลครับชีวิตง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งครับผม
ครับ ฝากด้วยครับ
ครับโอเคครับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ
ไปกลับบ้าน
กลับบ้านกันครับ